ขออนุญาตอะไรแล้วจริง
เอามาเริ่มได้เลย
ครับ สวัสดีครับ
เป็นหาอะไรไม่รู้
จะมานำเสนอการออกแบบวงจรกรองความถี่ต่ำผ่าน Low Pass Filter Order 1 นะครับ
เราไม่ได้แจ้งกับธนาคารเลย
การคำนวณนะครับ การตอบสนองความถี่ Frequency Response ของวงจรกรองความถี่ต่ำผ่าน สามารถทำได้ดังนี้ หา FC นะครับ FC เท่ากับ 0.1591 เท่ากับ หาร R1 คูณ C1 เมื่อกำหนดค่า C 0.015 และค่าความถี่ตัด FC ที่ต้องการคือ
เชื่อกูแรงยัง
16.4 kHz ดังนั้นสามารถคำนวณหาค่า
อยากจะเปิดยัง
บอกว่าจะ
ความต้านทาน R1 ได้ดังนี้
อย่างนี้นะกูจะเรียกไปสอบเลย
R1 เท่ากับ
เด็กตัวดี
0.1591
หมันไส้
หาร
ว่างี้เลยกูพอมันไม่อยากเป็นไง
FC คูณ C1
โมโหโกรธ
R1 เท่ากับ
จริงทำอารมณ์ไม่ดี
0.1591
ขนาดแกไม่เป็นแกยังอย่างนี้แล้ว
หาร
อย่างเนี้ยยังเละอย่างเงี้ย
ตาย
16.4 kHz คูณ
ตำรวจหน้าห้อง
0.015 ไมโครฟาราด
เด็กเรายิ่งเละใหญ่เลยเด็กตำรวจ
R1 เท่ากับ
นอกเครื่องแบบละใครไปใครมาที่ระบนแผนกเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
646.747 K
แม่งตีอย่างเดียวฝั่งแกเต๊ะๆจริงปะ
โอห์ม
ไม่ได้ใส่ใจอะไรเด็กมันเลย
หาค่าแรงดันความถี่ตัด VFC เท่ากับ 1 หารด้วยรูท
เป็น เป็นก็จะแผลก็จะเลยเร็ว
2 คูณ Vmax
เด็กมันพูดต่อนะเละ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็
VFC เท่ากับ 0.707 คูณ Vmax
คนรุ่นใหม่
ถ้าดู
ดูแล้วเราขึ้นเป็น
การทดสอบจะเห็นว่าแรงดันเอาต์พุต
เติมเทอมหนึ่งแล้วเราจะได้อะไร
สูงสุดมีค่าเท่ากับ
เขาปล่อย เขาดูได้รู้
VFC เท่ากับ 0.707
แต่ฮอร์โมนอะไร
กี่ปีนะ
คูณ 1 โวลต์
เขาไม่รู้แล้ว60,000
VFC เท่ากับ 707 มิลลิโวลต์
5 6 5 7 5 8 5 9 60 61ไม่ถึง6
ปี
ปี5 ปีครึ่ง
รูปวงจรนะครับ เราจะกำหนดค่า
เพราะกันยาไป
R1
นับกับ56นะเพราะปีนี้ต้องนับตั้งแต่6ปีแล้ว จริงปะนับจะเริ่มนับ5 ปี
646.747 K โอห์มนะครับ
ไม่ถึง 6อ่ะจริงปะเพราะว่ากันยาไปแล้ว
การกำหนดค่า AC switch
ตุลาไม่ต้องมาเซ็นชื่อแล้ว
คลิกที่ AC switch
อะไร
มาเลือกที่ decode
พูดชื่อหลังกูไม่พูดด้วยเลยเซ็ง
มาปรับค่า
กูไม่รู้จักไอ้เจ๊กมันเลย
PTS
พูดกับ
decode
ตอนนี้
ที่ 101
เสร็จแล้วงาน ทำเลย อาจารย์แดงบอกถ้าเรียนเก่งแต่ถ้าหากว่า
ปรับ Start Frequency ที่ 1
หนูว่าฟ้องอาจารย์เรื่องแพ้บอกไม่เกี่ยว
ปรับ
กูเห็นความยุติธรรมคนจนกูเห็นรู้กันอยู่
End Frequency ที่ 1 MEG
คนยุติธรรมมันต้องยุติธรรมไม่ใช่มาอย่างนี้ ไม่ใช่มาอคติไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียดลูกศิษย์กูว่างี้นะ
ผลการทดลองนะครับ จะได้
พูดตรงๆนะคือเราต้องมีความยุติธรรมไม่ใช่มารังเกียจรังงอนโถเป็นใครอะจะรังเกียจทำไม
กราฟ
ทำงานไม่ต้องหลังเด็กพวกเนี้ยนะ
จะ ปรับ VFC ที่ 707 มิลลิโวลต์นะครับ
เมื่อวาน
จะได้
เหลือเอาไป
ค่า FO ที่
ลองมาก็มองหน้ากู
16.33
ไอ้นุ้ย
K
จะทำบุญอะไรแล้วบอกคุณแดงได้เลยไม่ต้องมาเก็บอย่างนี้แล้วแกว่าอย่างเงี้ยนะ บอกแม่กูเอาอีกแล้ว
เอาชื่อไปเต็มหน้า
เออเต็มบ้านเลยไม่ออกคำสั่งตอนนั้นที
ความที่ที่ออกแบบใกล้เคียงไง
ออก
เท่าไหร่
คลาดเคลื่อน 0.67 ครับ
ใกล้เคียง
ที่วันนั้นทีจะให้ทำบุญกฐินใช่ป่ะนะเก็บไว้ให้เราเซ็นบ้าน
โอเค